รอยสักอาจารย์นะครับ
โอสักมาเยอะแยะเลย
ผมผมเห็นแล้วว่า
เห็นแล้ว
ตอนแรกนะฮะมีที่มาที่ไปนะครับการที่สักแต่ก่อนผมไม่ได้สักมากขนาดนี้ครับบังเอิญเรียนวิชาอาขนาหนึ่งฮะทำ
ค่ะ
อ่าครับ
พิธีกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราทำอย่างเดียวสมัยก่อนเดินหน้าฆ่าอย่างเดียวครับนี่บอกว่าบังเอิญมันเนี่ยไปหาอาจารย์ถ้าอาจารย์ทำแล้วทำไมไม่ได้ผลไม่ทำไมผัวทำไมไม่กลับล่ะ
ครับ
เหมือนไม่แม่มึงโง่ว่างั้น
อืม
มึงต้องถอนของก่อนเหมือนเราใส่ลุ่มแกคนเราติดคุกอยู่มันจะออกมาได้ไงมันต้องถอนของมันโดนเขาโดนของโดนเสน่ห์เล่ห์กลมนต์ขลังเมียน้อยนะครับทำให้รักให้หลงไหลครับคืนมานี้ต้องถอนของก่อนถอนที่จะกลับเหมือนเราติดคุกอยู่มันเขาใส่แกมึงมันจะออกมาได้ยังไงอาจารย์แล้วก็สักเลยฮะสักเสร็จแล้วถีบเราตกมาเขาเขียนมีบ่อน้ำแล้วมีหอกมีดาบมีอะไรอาบน้ำยาอีกแล้วก็ถีบแล้วไม่
ถอนของ ช่วยถือ
หอกดาบอีก นะฮะ บางคนก็ถามอาจารย์นี่แอร์สักทั้งตัวที่เก็บไหมโอ้โหเหมือนเอาเหล็กมาทิ่มเนื้อมันไม่เจ็บมันก็ไม่รู้ยังไงอ่ะ
ใช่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 ครับ
อยู่ที่ความชอบอยู่ที่ความพึงพอใจเลยครับนะการสักเลขเลขยันนี่มันมาแต่โบราณโบราณนะครับการสักนี่มาจากไหนจากเริ่มแรกเขาไม่มันมีเรือสมัยโบราณโบราณให้มี
มีเรื่องความชอบ มา
ครับ
เรือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผ้าขาวม้าหรือใส่ผ้าผ้ากางเกงโดดลงน้ำทุกวันทุกน้ำเมื่อผ้ามันก็เปื่อยเสร็จแล้วก็เข้าของสมัยก่อนก็หายากที่ปรากฏว่าพักหลังก็มาสักสักให้ขาดำขาลายโดดลงน้ำลงท่าได้การสักเลขเลขยันนี้มันมาแต่โบราณโบราณอยู่แล้วนะครับนะฮะเนี่ยสักเยอะ
อืม เยอะมาก
แม้แต่ปลัดสิกยังยังสักเลยครับได้
เออเออใจเย็นครับ
ว้าว เอา
มันไม่ได้ครับสมัยก่อนต้องใช้ก้านร่มนะฮะเหลาแหลมแหลมเลยมาสักทิ่มแทงเราเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม